มาดูความเชื่อเกี่ยวกับว่านกันผีชนิดหนึ่ง นั่นก็คือว่านพระตะบะกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในคลิปนี้มีเรื่องราวของว่านกันผี เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้แล้วจะสามารถป้องกันผีได้ ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ราก หัวใบ ก็จะสามารถป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆ รวมทั้งขับไล่ภูตผีวิญญาณร้ายได้อีกด้วย ว่านชนิดนี้ก็คือว่านพระตะบะนั่นเองนะครับสำหรับว่านพระตะบะนี้ลักษณะโดยทั่วไปของว่านจะมีหัวเหมือนกับขมิ้นอ่อน แต่มีลักษณะที่ใหญ่กว่าขมิ้นนิดหน่อยนะครับเนื้อข้างในจะมีสีขาว มีรสเผ็ดร้อน ต้นใบมีสีเขียวเหมือนกับต้นขมิ้นอ้อย แต่หลังใบจะมีขนละเอียด เวลาเราเอามือไปลูบที่หลังใบ จะรู้สึกว่าสากมือเล็กน้อย เมื่อถึงฤดูแล้งต้นจะโทรมลงมานะครับสำหรับประโยชน์ของว่านพระตะบะนั้น เชื่อกันว่าว่านนี้มีธาตุประหลอดอยู่ในหัว จึงทำให้มีฤทธิ์มาก ตลอดทั้งรากหัวต้นใบ สามารถคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆ ที่เกิดจากภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆ รวมทั้งยังสามารถขับไล่ภูตผีทั้งปวงได้อีกด้วยหากมีว่านนี้ติดตัวไม่ว่าเราจะไปไหนก็ไม่ต้องกลัวผีนะครับ เพราะว่าภูตผีทุกชนิดจะไม่กล้าสำแดงฤทธิ์เดชแต่อย่างใด ถ้ามีคนถูกผีเข้าสิงอยู่ พอเจอคนพกว่านชนิดนี้มา ก็จะแสดงอาการหวาดกลัวออกมาเป็นพิรุธให้เราเห็น ยิ่งถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว ก็จะล้มชักในทันที การปลูกว่านพระตะบะนั้นใช้หัวของว่านปลูกในดินปนทราย ผสมกระเบื้องที่เผาไฟแล้วทุบให้ละเอียด แล้วนำดินมาปลูก ควรปลูกในกระถางที่มีลักษณะโตหน่อย เอาหัวว่านวางลงไป กลบดินพอมิด เอาน้ำที่เสกด้วยนะโมพุทธายะ3จบลดลงไปแต่ไม่ต้องเปียกโชกมากนัก ตั้งไว้ตามมุมบ้านชายคาบ้าน ให้ปลูกในวันอังคาร วันพฤหัสบดี หรือวันเสาร์ข้างขึ้นหรือว่าดีที่สุด นี่ก็คือเรื่องราวของว่านพระตะบะ ว่านที่สามารถคุ้มครองป้องกันพยันตรายจากภูตผีปีศาจได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ